สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนิทานธรรมกันค่ะ นิทานธรรมของเรา ไม่ใช่แค่ฟังแล้วสนุกนะคะ ฟังแล้วยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ มีประโยชน์ มีคติสอนใจ เรามาฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ นิทานธรรมเรื่อง พยายามเข้าเถิดจะเกิดผล ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ทุกๆต้นเดือน เขาจะขนสินค้าจำพวกเสื้อผ้าแปรพันนานาชนิด บรรทุกเกวียน500เล่ม แล้วก็จะพาลูกน้อง ออกเดินทางไปขายตามหัวเมืองต่างๆ ทั้งใกล้และไกล ครั้นขายหมดแล้ว เขาก็จะย้อนกลับมาจัดการบรรทุกสินค้า เพื่อจะไปขายเมืองอื่นอีกต่อไป และจะทำเช่นนี้เสมอ ต่อมามีอยู่คราวหนึ่ง เขาพร้อมด้วยขบวนเกวียนทั้ง500บรรทุกสินค้าจนเต็มอัตราศึก แล้วก็ออกเดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ไกลมาก และหนทางที่ผ่านนั้น เป็นทะเลทรายอันแห้งแล้ง มีความกันดารมากๆ ดูเหมือนทันทีที่เหยียบย่างเข้าอาณาเขตอันแสนทุรกันดารนั้น เขาก็ออกคำสั่งให้ลูกน้อง เร่งขับเกวียนผ่านเปลวแดด และพื้นทรายอันร้อนระอุไปโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ และให้ทำยังไงก็ได้ ให้พ้นทะเลทรายก่อนตะวันตกดิน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการประหยัดน้ำซึ่งเตรียมมาน้อย และให้พอดีกับเส้นทางอันไกลโขนั่นเอง แต่การหาได้เป็นดังที่ใจเขาคาดไว้ไม่ ทั้งสินค้าที่บรรทุกมาก็แสนหนักอยู่แล้ว หนทางซึ่งร้อนแสนร้อน และยิ่งรีบเร่งเท่าไหร่ วัวก็ชักอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปไม่ไหว ถึงแม้ว่าจะเอาแส้หวดมันหนักสักเท่าใด มันก็ไม่ยอมเร่งฝีเท้าให้ มิหนำซ้ำ ยังมีความเชื่องช้าอืดอาดลงอีกเป็นเท่าทวีคูณ ลูกพี่ทำยังไงดีล่ะ ลูกน้องร้องถามมาจากเกวียนติดๆกัน วัวเราชักจะแย่ซะแล้ว ยิ่งเร่งมันก็ยิ่งเดินช้าลง มันคงจะหนักเกินไป เขาบอกกับลูกน้อง เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้พวกเราหยุดเกวียนสักครู่ แล้วเอาน้ำเอาฟืน กับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะทิ้งไปซะ มันจะได้เบาลง และเราก็จะไปได้เร็วขึ้น เออ ก็ดีเหมือนกันนะลูกพี่ ลูกน้องคล้อยตาม พลางหันไปโบกมือให้สัญญาณพรรคพวกที่ตามมาข้างหลังนั้นหยุดเกวียน หยุดก่อนพวกเรา เอาน้ำเอาฟืนแล้วก็ของที่ไม่จำเป็นทิ้งซะหมด วัวจะได้เบาแรงลงและเดินเร็วขึ้น อ้าว แล้วเราจะไม่อดตายกลางทะเลทรายนี่เหรอ พรรคพวกอีกคนหนึ่งร้องถามขึ้น ไม่ต้องกลัวหรอก หัวหน้าตอบแทน พอเราทิ้งของเสร็จแล้ว เราก็รีบข้ามทะเลทรายไปให้พ้นภายในคืนนี้ จะได้ไปถึงหมู่บ้านที่มีข้าวน้ำพร้อมทุกอย่าง เอา เร่งจัดแจงเข้าเถอะอย่าชักช้าเลย ลูกน้องทั้งหมดก็เห็นด้วย และจัดการตามคำสั่งของเขาโดยไม่รอช้า กว่าจะเรียบร้อยก็มืดพอดี ความร้อนจากเปลวแดดนั้นหายไป คงเหลือแต่เฉพาะความระอุจากพื้นทรายเท่านั้น ซึ่งก็ไม่หนักหนาอะไรสำหรับการเดินผ่านทางอันแสนวิบากนี้ ไปพวกเรา เดินทางกันเถอะ ผู้เป็นหัวหน้าร้องสั่ง คราวนี้แดดก็ไม่มี เกวียนก็ไม่หนัก ยังไงก็เร่งให้สุดกำลังก็แล้วกันนะ เท่านั้นเอง ทุกคนก็ขับเกวียนของตน ออกเดินทางอย่างกระปรี้กระเปร่ายิ่งขึ้นกว่าเดิม และคราวนี้ทุกคนต่างก็มั่นใจ ว่าอีกไม่ช้าคงจะพ้นแดนมหาภัยนี้ไปได้ โดยไม่มีอะไรข้องขัดแน่ๆ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ขอให้เรามาดูกันต่อไปค่ะ มันจะเป็นคราวเคราะห์หามยามร้าย หรือบังเอิญอย่างไรก็ไม่ทราบได้ ขบวนเกวียนทั้งหมดเดินผ่าความมืด ท่ามกลางความเวิ้งว้างของทะเลทราย โดยมีหัวหน้าพ่อค้าเป็นผู้นำทาง เดินต่อมาได้อีกไม่นาน ความเหนื่อยและความอ่อนเพลียที่ได้รับเมื่อตอนกลางวัน เล่นงานพวกเขาจนหนัก จนในที่สุดก็เผลอหลับไปอย่างไม่รู้ตัว และเมื่อคนนำหลับก็ไม่ต้องสงสัย ว่าขบวนเกวียนจะเดินไปเองได้โดยถูกทาง มิหนำซ้ำยังดันทุรังวกกลับมาที่เดิมอีกในเวลาจวนสว่าง และเมื่อเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นเห็นเช่นนั้นก็ตกใจ รีบสั่งให้กลับเกวียนมุ่งหน้าเดินทางต่อไป แต่กว่าจะกลับขบวนได้ก็สว่างพอดี จำต้องปลดเกวียนนั่งพักอยู่ที่นั่นเสียก่อน เพราะหากเราจะเดินทางกลางวัน คงสู้แดดแผดเผาไปไม่ไหว ฝ่ายพวกลูกน้อง ซึ่งอดน้ำมาตลอดคืน ต่างก็นั่งลงกอดเข่าเจ้าจุกไปตามๆกัน ลูกพี่ จะทำยังไงดีล่ะลูกพี่ พวกเราหิวน้ำจะตายอยู่แล้ว โอ้ย ลูกน้องคนหนึ่งอุทธรขึ้น นี่เพราะเชื่อลูกพี่แท้ๆถึงได้หัวโตอย่างนี้ โอ้ย เอาเหอะใจเย็นๆไว้ เดี๋ยวข้าจะจัดการหาน้ำให้กินจนได้แหละ หัวหน้าปลอบลูกน้อง ทั้งๆที่ยังมองไม่เห็นทางเลย ว่าจะไปหาน้ำที่ไหน และแม้แต่ตัวเองก็คอแห้งเป็นผงอยู่เต็มทีแล้ว งั้นก็เร็วๆสิลูกพี่ ลูกน้องเร่งขึ้น จะรอให้พวกเราตายก่อนนึงไง ถึงค่อยไปหา ลูกน้องอีกคนพูดเสริม เขาพยักหน้าพลางพยายามยันกายลุกขึ้น โซเซไปตรวจดูบริเวณนั้น เพื่อบางทีจะมีกระบอกน้ำของใครมาทิ้งไว้บ้าง ซึ่งก็บังเอิญเหลือเกิน เขาได้พบก่อหญ้ากอใหญ่กอหนึ่งอยู่ตรงหน้า เมื่อสังเกตดู ก็เห็นว่ามันเขียวสด ทั้งต้นและใบ ใต้นี้คงจะมีน้ำเป็นแน่ เขาบอกกับตัวเองอย่างดีใจ ไม่งั้นหญ้าพวกเนี้ย มันคงจะแห้งตายไปนานแล้วล่ะ โดยไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านไปแม้แต่น้อย เขารีบหันมาเรียกลูกน้อง มาช่วยกันขุดพื้นทรายใต้กอหญ้านั้นทันที เร่งช่วยกันขุดเข้าเถอะ เดี๋ยวจะได้มีน้ำกินกัน มีแน่นะลูกพี่ มีสิ รีบขุดกันเถอะ ยิ่งได้รับการยืนยันอย่างมั่นใจดังนั้น พวกลูกน้องของเขาก็เร่งมือขุดหนักขึ้น ขุดลงไปคนละไม้คนละมือ พื้นทรายตรงหน้าก็กลายเป็นหลุม แต่หาได้มีวี่แววว่าจะได้พบน้ำไม่ และยิ่งขุดลึกลงไปอีกเท่าไหร่ กลับเจอเอาแต่แผ่นหินขนาดใหญ่อย่างไม่คาดฝัน นี่หรือลูกพี่ นี่หรือน้ำน่ะ ลูกน้องคนหนึ่งร้องถามขึ้นอย่างอดรนทนไม่ไหว ทั้งเหนื่อยทั้งหิว ทั้งผิดหวังประดังเข้ามาสุมอยู่ในอก จนแทบกระดิกกระเดี้ยต่อไปไม่ได้ ฉันเห็นมีแต่ทรายกับหินแผ่นนี้แหละ ไม่เห็นมีน้ำแม้แต่สักหยดเห็นแล้วไม่เห็นมีน้ำแม้แต่หยดเดียว ไม่เอา ฉันไม่ขุดแล้ว ขุดไปฉันก็เหนื่อยเปล่าๆใจเย็นๆนะไอ้น้องชาย หัวหน้าปลอบอย่างอารมณ์ดี พลางโดดลงไปในหลุม และก้มลงเอาหูแนบกับแผ่นหินนั้น พลันก็ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ใต้แผ่นหิน จึงรีบผุดลุกขึ้นสั่งให้ลูกน้องขุดต่อไป เอานา ขุดต่อไปอีกหน่อยไอ้น้องชาย ยังไงเอาหินแผ่นนี้ออกให้ได้ แล้วเราจะมีน้ำกินกันแน่ๆ ฝ่ายลูกน้องได้ยินเช่นนั้น แม้จะแสนเหนื่อยสักเพียงใด ก็ตาลุกวาวขึ้นด้วยความดีใจ ต่างก็ช่วยกันออกแรงงัดแผ่นหินแผ่นนั้นเป็นการใหญ่ และทันทีที่แผ่นหินถูกงัดขึ้นได้เท่านั้นเอง สายน้ำเบื้องล่างก็พุ่งกระฉูดขึ้นมาอย่างรุนแรง ทุกคนเปล่งเสียงชัยโยโห่ร้องกันใหญ่ ชัยโย พวกเรารอดตายแล้ว ทั้งคนทั้งวัวได้อาบกินกันอย่างสุขสำราญบานใจ สมกับที่เหี่ยวแห้งหัวโตมาทั้งคืนยันรุ่ง แล้วครั้นตกเย็น หลังจากที่หัวหน้าปักเครื่องหมายไว้ตรงที่มีน้ำนั้น ก็พากันออกเดินทางต่อไป จนข้ามทะเลทราย ลุถึงเมืองที่มุ่งหมาย เมื่อจำหน่ายสินค้าเสร็จสิ้น ก็พากันเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย สำหรับนิทานก็จบลงไปแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คติสอนใจที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไร ลองคิดดูค่ะ คติที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ เมื่อลงมือทำอะไรแล้ว จงมุมานะ ทำให้ถึงที่สุดจุดมุ่งหมาย อย่าทำเพียงครึ่งครึ่งกลางๆค่ะ ครั้นพอไม่เห็นผลก็โวยวายโทษคนอื่น โทษเคราะห์โทษดวง อย่างที่คนโง่ๆเขานิยมโทษกัน อย่าได้หาทำนะคะ ไม่ดีแน่นอนค่ะ ทำอะไรก็ทำให้ถึงที่สุด แล้วเราจะพบกับความสำเร็จค่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือถ้าเกิดคลิปฟังแล้วดีหรือสนุกก็ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ